สวัสดีครับ คลิปนี้พามาอัปเดตราคาและรุ่นล่าสุด vivo กัน เริ่มกันที่รุ่นแรก vivo V 50 Lite 9,999 บาท แรม 8 ROM 256 12,999 บาท แรม 12 ROM 512 นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง จอเป็น AMOLED 6.77 นิ้ว ความสว่าง 1,800 Refresh Rate 120 Hz ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 6300 Android 15 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ USB Type C อัปเดตราคาและสเปคเบื้องต้นกัน รุ่นต่อไปครับ vivo V 50 14,999 บาท แรม 12 ROM 256 16,999 บาท แรม 12 ROM 512 จอเป็น AMOLED 6.77 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่าง 1,300 แบต 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จ USB Type C ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 Android 15 กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo V 60 รุ่นใหม่ล่าสุด 15,999 บาท แรม 12 ROM 256 17,999 บาท แรม 12 ROM 512 จอเป็น AMOLED Full HD Plus 6.77 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz ความสว่าง 5,000 แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Periscope Telephoto 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 7 Gen 4 มาในระบบ Android 15 รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo Y04 3,299 บาท แรม 4 ROM 64 จอ IPS LCD 6.74 นิ้ว อัตรา refresh rate 90 Hz แบตใส่มา 5,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซตเป็น Unisoc T7225 Octa Core มาในระบบ Android 14 กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลังหลัก 13 ล้าน นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง ชมดีไซน์ ชมสเปคเบื้องต้น ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ เดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo Y19s 3,799 บาท แรม 4 รอม 128 4,399 บาท แรม 6 รอม 128 จอ LCD HD Plus 6.68 นิ้ว อัตรา refresh rate 90 Hz แบต 5,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน ชิปเซตเป็น Unisoc T612 มาในระบบ Android 14 รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo Y29 5,999 บาท แรม 8 รอม 128 6,999 บาท แรม 8 รอม 256 จอ IPS LCD HD Plus 6.68 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่าง 1,000 แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 685 Android 15 รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo Y39 5G 7,999 บาท แรม 8 รอม 256 จอ IPS LCD 6.68 นิ้ว ความสว่าง 1,000 refresh rate 120 Hz แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 Android 15 รุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo X 200 Pro 39,999 บาท แรม 16 รอม 512 จอ 6.78 นิ้ว AMOLED Refresh Rate 120 Hz ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 9400 Android 15 แบต 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง ชมดีไซน์กัน กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Periscope 200 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน เดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo X 200 FE 24,999 บาท แรม 12 รอม 512 จอ AMOLED 1.5K ขนาด 6.31 นิ้ว ความสว่าง 5,000 อัตรา refresh rate 120 Hz นี่ครับ ดีไซน์ด้านหน้า แบต 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 9300 Plus Android 15 กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Telephoto 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน เดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ iQOO Neo 10 15,900 แรม 12 รอม 256 17,900 แรม 16 รอม 512 จอเป็น AMOLED 1.5K 6.78 นิ้ว Refresh Rate 144 Hz ความสว่าง 4,400 แบต 7,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 120 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8s Gen 4 Android 15 รุ่นต่อไปครับ iQOO Z10 19,900 แรม 12 รอม 256 จอ AMOLED Full HD Plus ขนาด 6.77 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz ความสว่าง 5,000 ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 7s Gen 3 Android 15 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน แบตเตอรี่ใส่มา 7,300 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 90 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง มาอัปเดตรุ่นและราคากับสเปคเบื้องต้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ